และปะการังสปาเกต
โอ้เป็นรูปปลาวาฬตัวใหญ่เลย สวัสดีครับวันนี้นะครับ ผมมาที่เกาะลอยครับศรีราชา ชลบุรีนะครับ โอ้โหบรรยากาศเย็นๆบรรยากาศดีมากเลยครับเนี่ยตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปนะครับ ที่เกาะลอยนะครับ เรามากันในงาน Vijitr ภาค 5นี่งานเป็นอย่างนี้ครับ เกาะใต้น้ำมหัศจรรย์นะครับที่ชลบุรีนะครับ วันนี้คือปีนี้เขามาจัดกันที่เกาะลอยศรีราชาชลบุรีเนาะเราเข้ามาถึงในงานแล้วนะครับนี่ครับ งาน Vijitr 5 ภาคนะครับชลบุรี นะครับ งาน Vijitr 5 ภาคที่ชลบุรีนะครับโอ้ยนี่ดูดิสีสันสวยงามมากเลยนะครับ ฝั่งด้านข้างฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นฟู้ดทรัคครับเป็นร้านอาหารนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้างานนะครับ ขอแนะนำเลยนะครับ ว่าให้ ทุกท่านเนี่ย เตรียมเงินสดมาด้วยนะครับ เพราะว่าผมวันที่ผมมาเนี่ย นะครับ อินเทอร์เน็ตเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับ เว็บธนาคารล่มครับ ไม่สามารถสแกนจ่ายของได้นะครับ เนี่ยเว็บล่มไปเลยนะครับ เพราะว่าคนเยอะมาก นะครับ เพราะฉะนั้นเตรียมเงินสดมาด้วยนะครับผม ตอนนี้นะครับ บรรยากาศเริ่มมืดลงนิดนึงแล้วนะครับ เนี่ยผมเข้ามาในงานแล้วนะครับ Vijitr ภาค 5 ชลบุรีนะครับ ว้าวนี่เป็นทางเข้างานนะครับ ตอนนี้คือท้องฟ้ายังไม่มืดสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวรอให้ท้องฟ้ามืดๆก่อนนะครับ สีจะสวยมากๆเลย โอเค เดี๋ยวเดินดูรอบๆแถวนี้ก่อนนะครับ นะครับสำหรับประตูทางเข้าเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ มีแสงเลเซอร์ด้วยครับดูดิ นะครับ ประมาณว่าเราทะลุผ่านมิติเข้าไปนะครับ ในเมืองบาดาลนะครับ ของงาน Vijitr นี่เห็นไหมตรงนี้มีแสงเลเซอร์ด้วยนะครับ เวลาเราทะลุผ่านเข้าไปเนี่ยก็เหมือนเราทะลุเข้าไป ในอีกโลกหนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เรากำลังจะต่อแถวนะครับ เพื่อไปขึ้นสะพานนะครับ ที่ยาวเข้าไปในกลางน้ำนะครับตรงนู้นเขาจะมีจัดแสดงอยู่นะครับ แล้วก็เป็น เรือ Vijitr อยู่ตรงนู้นเห็นไหมครับเนี่ยเป็นวิวของ เมืองศรีราชานะครับ สวยมากเลยดูดิ บรรยากาศยิ่งบรรยากาศช่วงนี้นะครับ น้ำขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็มาเที่ยวงาน Vijitr ภาค 5ด้วยเนี่ย บรรยากาศสวยมากๆเลยครับ แล้วครับตอนนี้นะครับ เราเดินมาถึง ด้านในนะครับ ของจุดแสดงนะครับ ที่เป็น น้ำพุนะครับ แล้วก็มีเขามีฉายสไลด์ด้านบนอู้เป็นรูปปลาวาฬตัวใหญ่เลย
กำลังดำดิ่ง สู่โลกใต้ท้องมหาสมุทร เรากำลังแหวกว่ายในวารีแห่งความมหัศจรรย์ ความอัศจรรย์ของสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลไทย ความสีสัน ความมหัศจรรย์แห่งท้องทะเลที่ขาดไปไม่ได้ก็คือ สีสันของดวงปะการัง ที่มาสอดแทรกให้เมฆใต้น้ำมีสีสันสวยงาม ปะการังที่พบบริเวณเกาะสีชัง จะเป็นชนิดที่มีการปรับตัวให้เข้ากับสภาพทางท้องทะเล ได้แก่ ปะการังโขบ ปะการังแสมปล้องใหญ่ ปะการังแสมปล้องเล็ก ปะการังจาน ปะการังช่องเหลี่ยม ปะการังดอกไม้ ปะการังดอกหยก และปะการังปลาผลึก ความงดงามของท้องทะเล
ฝั่งนี้เป็นด้านหลังนะครับของ ตัววัด เกาะลอยนะครับศรีราชาครับผมนี่โอ้ไฟสวยมากเลย นะครับตอนนี้ด้านบนนะครับเป็นวัดเกาะลอยเนาะสามารถขึ้นไปได้นะครับด้านบน แล้วก็ตรงนี้ ว้าว มีเต่าด้วย เฮ้บาย ในส่วนของตรงนี้นะครับเป็นส่วนของด้านหลังของวัดเกาะลอยนะครับศรีราชาชลบุรีนะครับดูสิโอ้โหวัดสวยมากเลยครับ เขาก็มียิงเลเซอร์จัดแสดงอยู่ด้านหลังนะครับเห็นไหม ดูบนวัดเลยครับสวยมากๆเลย วันที่ผมมาเนี่ยคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับไม่เหมือนวันแรกที่มานะครับวันแรกที่มาเนี่ยคนเยอะมากนะครับ งานเนี่ยเขามีตั้งแต่วันที่ 20 กรกฎาคมนะครับจนถึงวันที่ 28 กรกฎาคมนี้นะครับยังทันนะครับถ้าใครจะมายังทันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเรื่อยๆครับผม หลังจากที่เราเดินกันได้มาสักพักหนึ่งนะครับเนี่ยเรามาถึงด้านหลังของวัดเกาะลอยแล้วครับโอ้โหตรงนี้ไฟสวยมากเลยครับ มีทั้งบนพื้นทั้ง ด้านบนเลยนะครับเป็นฝูงปลากระเบนใหญ่ๆนะครับด้านล่างนี่ก็จะเป็นแมงกะพรุนครับเด็กๆให้เด็กๆเล่นนะครับโน่นคน Ozone OK อยู่นู่นครับ
เหยียบหัวเหยียบหัว หัวพอแม่เหยียบแล้วบังแสง
ได้เวียนมาบรรจบกัน
กางแขนอย่างนั้นแหละ
ในช่วงเวลามหัศจรรย์
น้องลองนั่งสิน้องลองนั่ง
เช่นนี้ เหล่าสัตว์น้ำน้อยใหญ่ใต้มหาสมุทร ขานรับเสียงเรียกจากภูผา เมื่อนั้น
โอเค
ประตูสู่ห้องสมุดได้เปิดออก
ตื่นใจกับแสงสีเสียงมากมายในค่ำคืนนี้ ค่ำคืนไม่ได้มีเพียงแค่เราเท่านั้น เมื่อภูผามาบรรจบกับมหาสมุทรทั้งที เราจึงชวนเพื่อนๆมาแวะเวียน ดูแสงสีที่
สำหรับโซนนี้นะครับคือเขาจะแบ่งเป็นโซนๆนะครับก็จะมีทั้งหมดเนี่ยประมาณสัก15โซน นะครับนี่โซนนี้ก็จะเป็นลมหายใจใต้ท้องสมุทรครับ เราสามารถลงไปได้นะครับเดี๋ยวขอลงไปข้างล่างก่อนนะครับ
บ่อน้ำเนี่ยมีตัวอะไรบ้างคะมีเต่า ว้าวสวยงามในโปรโซน อ่ะคุณ โอ้มีเต่าใหญ่ มีปลาโซนไปขี่ปลาค่ะปลาตัวใหญ่เห็นไหมน้อง มีน้องเต่าด้วย ปลาตัวเล็ก โอ้นี่ไงพี่เต่าพี่เต่า
ไปเล่นฟองสบู่กันค่ะ
โอ้มีเต่า
สวยจริงๆนะครับเนี่ยงานวิจิตรจริงๆครับ Vijitr ภาค 5 ชลบุรีครับผมงานมีตั้งแต่วันที่ 20 นะครับจนถึงวันที่ 28 นะครับ ซึ่งยังมีเวลานะครับจนถึงวันอาทิตย์นี้ ยังมีเวลานะครับใครอยู่แถวนี้นะครับก็มาได้นะครับที่เกาะลอยนะครับศรีราชาชลบุรีนะครับออกจากกรุงเทพเนี่ยประมาณ ไม่ถึง100 โลด้วยนะครับประมาณ90 กว่าโลนะครับหน่อยๆนะครับก็ถึงแล้วนะครับที่เกาะลอยศรีราชาชลบุรีครับ งานเนี่ยมีเริ่มตั้งแต่วันที่ 20 จนถึง 28 นะครับเริ่มตั้งแต่ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ แต่ถ้ามาค่ำๆหน่อยก็แสงก็จะมาเต็มสวยแบบนี้ครับดูสิ ถ้ายังไงก็ลองมาเที่ยวกันนะครับ ตรงนี้เป็นโซนเรืองแสงนะครับให้เด็กๆได้ถ่ายรูปครับ นี่โอ้เรืองแสงมากเลย เอ้ยเบบี้ทีเรืองแสงเหรอ โอเคค่ะไปเดินต่อค่ะลูก ยังครับเด็กๆยังสนใจตรงนี้อยู่ครับโดยเฉพาะคุณ Ozone ครับไม่ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของ ที่เขาทำขึ้นมานะครับเป็นคล้ายๆบ่อเต่าครับ ถ้ายังไงเนี่ยก็ลองมาเที่ยวกันนะครับ ที่งานวิจิตรภาค 5 ชลบุรีศรีราชาครับผม ป่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ไปครับ ลุยครับผม